สวัสดีครับ วันนี้เราได้หลงมาแถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ก็บอกเป็นไดทูแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันก็จะเดินทางแบบไหนเข้าไปยังไง เดี๋ยวเราไปมั่วๆดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เหลืองๆเลยเหลืองๆเลยฮะ ปึ๊บ ชื่อร้าน ไข่หวานบ้านซูชิ นะครับ จะเป็นไดทู
ไข่หวานบ้านซูชิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ลูกค้าสนใจ รับเป็นเซตไหนดีคะ จะมีไซส์ S M L ค่ะ
อ๋อ เป็นไซส์ใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นไซส์ค่ะ
S M L ดูตรงไหนอ่ะ
ดูตามเมนูเลยค่ะ เมนูป้ายที่โชว์อยู่ตรง ข้างๆไดทูเลยค่ะ
อ๋อ โอเค เอาไซส์ L ครับ
ไซส์ L นะคะ รับเป็นเซตไหนคะ
ครับ
มันจะมีเซต A เซต B แล้วก็เซต special ค่ะ
special กับเซต B ครับสองเซต
ได้ค่ะ ลูกค้าตอนนี้ยอดทั้งหมด 485 นะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นฉลองเปิดไดทูค่ะลูกค้าซื้อครบ
ครับ ครับ
500 จะได้รับตุ๊กตาน้องไข่หวานค่ะ
อ๋อ ตุ๊กตาน้อง โอเคแล้วซื้อครบ500
หรือว่า ใช่ค่ะ ลูกค้ารับเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าเป็นโออิชิได้นะคะ
เอาโออิชิดีกว่า
ค่ะ เป็นต้นตำรับหนึ่งนะคะ
ครับครับ
ยอดทั้งหมด 505 บาทค่ะ ลูกค้าสนใจรับเป็นเมนูอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะแซลมอนดองกุ้งดอง
อ๋อไม่ละ ไม่ละครับ
รบกวนลูกค้า มาชำระเงินแล้วก็รับสินค้าที่จุดช่องทางการเดินรถได้เลยค่ะ
อ๋อ ทางเดินรถ คือต้องลงไปใช่ไหมครับ
ก็คือลูกค้ามาด้านนี้เลยค่ะ ด้านจุดรับสินค้าค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ตรงนู้น โอเค โอเคครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปกันครับ ไปรับสินค้าครับ ตรงนี้ครับโอ้ถึงไหมเนี่ย
ลูกค้าจะรับเป็นเงินสดหรือโอนคะ
เงินสดครับ ครับ ไม่เกิน5 นาที นี่นะครับ เราสั่งอาหารเสร็จนะครับ แล้วก็มารับสินค้าที่นี่มันก็จะเป็นเหมือนพวก KFC พวก Starbucks นะครับ McDonald's ก็จะ แต่นี้เขาจะทำระบบยังไม่ค่อยวนสักเท่าไหร่นะครับ เขาบอกรอ 5 นาที เดี๋ยวเรามาดูว่าจะ 5 นาทีจริงไหม แล้วถ้าอร่อยจริงนี่ก็ดีมากเลยครับ ถ้ามันได้ทูอย่างเงี้ย ก็คือ ถ้าไปตามทางมอเตอร์เวย์ที่มันมีรถพลุกพล่านเราก็กินอาหารญี่ปุ่นได้ สั่งอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ของสดๆ แล้วก็นั่งทานได้บนรถครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นี่เป็นตุ๊กตาน้องไข่หวาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกันหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ครับ นี่นะครับ ช่วงโปรโมชั่น <laughs> ซื้อครบ500ได้ตุ๊กตาไข่หวานใช่ไหมไข่หวานมานี่อยู่นี่ มันเป็นไดทูนะครับ ผมว่ามันเป็นของใหม่อะไรอาหารญี่ปุ่น ลักษณะล็อกตายตัวว่ามันจะเป็นหน้าซูชิหน้าไข่นู่นนี่นั่นก็คือเราไม่ได้ไปจิ้มสั่งได้ตามอำเภอใจเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไป มันเป็นเพราะมันเป็นไดทูแต่พอเข้าไปข้างในมันก็มีเราก็จะไปจิ้มสั่งได้ปกตินะครับ แต่ตัวนี้คือเป็นไดทูมันก็ เขาจะทำรอไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม นี่นะครับก็มีหลายหน้ามากนะครับ ก็มีทั้งทูน่าสลัดนะครับ ไข่หวานนะครับ หอยลายนะครับ แล้วก็แซลมอนนะครับ แล้วก็มีแซลมอน burn แล้วก็มีแซลมอนสับนะครับ ก็มีหลาย ๆ หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ นี่เราจะมาชิมแซลมอนสับแล้วกันฮะ นี่ ดูข้าวนะครับ อร่อย ใช้ได้เลย อืม อืม โอ้